Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
ถ้าขืนไม่ลุกไปทานข้าวนะคะนี่ไม่ต้องทานกล้วยแล้วก็อิ่มตายแน่ๆเลย
ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า
<laughs> ผลไม้ที่ซื่อสัตย์ของนิ่มอันนี้ก็คือกล้วย ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีน แล้วก็มีพลังงานให้กับร่างกายมากมาย แต่คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมทราบแล้วว่ากล้วยเนี่ยมีประโยชน์ ใบกล้วยเองก็มีประโยชน์เหมือนกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมอาจจะพลาดไป เปลือกกล้วยค่ะ หลายๆทีเนี่ยเราทานปุ๊บเราก็ทิ้งเปลือกไปปั๊บเลย แต่ว่าอย่าไปทิ้งให้คนเดินแล้วก็เหยียบลื่นนะคะ คราวนี้ค่ะ Did you know ของนิ่มในวันนี้เนี่ย นิ่มจะมีประโยชน์ของสิ่งที่เราไม่ค่อยพูดถึง คือเปลือกกล้วยอันนั้นมาฝาก เดี๋ยวมาดูกันดีไหมคะว่าเจ้ากล้วยนี้มีประโยชน์อะไรบ้าง โดยเฉพาะเปลือกค่ะ
Did you know
ปกติหลังจากเราทานกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เรามักจะโยนเปลือกทิ้งไปให้กลายเป็นขยะ แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าเปลือกกล้วยที่เราเห็นว่าควรจะเป็นขยะเนี่ยจริงๆแล้วมันมีประโยชน์อยู่สูงเลยนะคะ งั้นเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเปลือกกล้วยสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกก็คือเปลือกกล้วยสามารถช่วยอาการบรรเทาความคันจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้ นำเปลือกกล้วยด้านในค่ะ มาถูบริเวณที่ถูกแมลงกัด หรือจะเอาไปแช่ให้เย็นก่อน แล้วเอามาวางบริเวณที่มีอาการคัน เพราะเอนไซม์ทางธรรมชาติของเปลือกกล้วยจะช่วยให้หายคันได้เร็วขึ้นค่ะ ประโยชน์อย่างที่สองก็คือให้ความชุ่มชื้นกับผิว วิธีการก็คล้ายๆกันนะคะ ใช้เปลือกกล้วยด้านในนำมาถูผิวหนัง หรือบริเวณส้นเท้าที่แตก หรือข้อศอกที่ด้าน ถูไปถูมาประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที แล้วล้างออกก็จะทำให้ผิวนุ่มขึ้นได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังเอาไปใช้ประโยชน์ในครัวได้ด้วย เปลือกกล้วยทำให้เนื้อสัตว์นุ่มขึ้นได้นะคะ เราก็เอาเปลือกกล้วยสุกมาวางคลุมชิ้นเนื้อเอาไว้ เพื่อให้เนื้อสัตว์นั้นคงความนุ่มในขณะที่นำไปประกอบอาหาร และถ้าหากคุณทำอาหารแล้วมีคราบเขม่าวควันติดตามเตาแก๊สแล้วก็เอาเปลือกกล้วยนี่แหละค่ะ เอามาถูรอบๆเตาแก๊ส จากนั้นก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดตามอีกครั้ง เตาก็จะสะอาดปิ๊งทีเดียวค่ะ หรือว่าจะเอามาใช้ขัดรองเท้าหนังให้มันวาวก็ได้นะคะ เพียงแค่ใช้เปลือกกล้วยด้านในขัดให้ทั่ว แล้วใช้ผ้าสะอาดเช็ดรองเท้าอีกครั้ง รองเท้าก็จะมันวาว โดยไม่ต้องพึ่งน้ำยาขัดรองเท้าเลยค่ะ เรื่องกล้วยๆนะคะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าเป็นเรื่องง่ายๆแต่สำหรับนิ่มแล้วก็ Did you know ในวันนี้แล้วแล้วก็เรื่องกล้วยๆเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายจริงๆนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ทั้งนั้นทั้งสิ้นเลย เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมอาจจะมาคิดว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยเราก็มีเรื่องแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะส่งจดหมายมาหาเราหรือว่าจะเข้ามาทาง Facebook ของเราก็ได้ Twitter ก็ได้แล้วก็อีเมลด้วยพวกเราสามคนจะรอฟังความคิดเห็นหรือว่าคำแนะนำอยู่ค่ะเอาละค่ะเวลาในวันนี้หมดลงอีกแล้วนะคะเจอกันคราวหน้าสวัสดีค่ะ
Did you know?